ฉุบกันกติกาสากล
ครับ
เรามีคำถามนะครับ สองหมวด A และ B ใครชนะจะได้เลือกว่าคุณจะเลือกหมวดไหนนะครับเกมนี้นะฮะเป็นเกมใบ้คำนะครับเล่นไม่ยากนะครับใบ้คำกระจ่างใส เรามีเวลาให้สองนาทีนะครับสมมติคนแรกที่ชนะได้เลือกหมวดคุณจะเป็นคนตอบก่อน
ครับ ครับ
ก็ถือแผ่นป้ายขึ้นมาเพื่อยก อ่านะเดี๋ยวซับน้องซับเหงื่อนิดนึงนะครับอ่ะ แล้วเวลาใบ้นะครับวิธีการใบ้คุณทำท่าทางได้ จะพูดก็ได้แต่ถ้าจะพูดต้องพูดออกมานะครับเป็นเสียงของออ่าง
ออ่าง
ใช่ ยกเช่นยกยกตัวอย่างเช่นพี่จะพูดคำว่าปอร์เช่พี่ต้องพูดแบบอเอ เงี้ยแอคอีเออแอคอีอย่างเงี้ยได้
อีอิว
เออเออเออ
โอ้ตายแล้ว
ต้องใบออกมาเป็นเสียงแบบออ่าง เออ
ได้ครับ
แต่ถ้าเกิดทำท่าด้วยได้
ได้ครับได้ครับ
อ่าถ้าตอบไม่ได้ข้ามได้
ได้ครับ
นะ
ครับ
เพราะว่าผมข้ามผมต้องอ้ามมาฮะ
อ้าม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 เอาไม่ต้องก็ได้
อ้ามโอเคครับ <laughs>
เออเออ
อันนี้คือถ้าสมมุติว่าพี่เช่เป็นคนอ่า ถือผมเป็นคนใบ้
อืม อืม
ถ้าผมใบ้ถูกผมจะได้คะแนน
ไม่พี่เช่ดิ
ผมเป็นคนตอบไง
พี่เช่เขาจะตอบไง
อ้าวถ้าอย่างนี้ผมใบ้ให้ไม่ถูก
คุณก็ไม่ต้องโกงสิ
อ๋อโอเคโอเค
คุณคุณก็คุณก็ช่วยเขาเต็มที่
เอาได้เลย
โอเค
เฮ้ยคือแข่งขันแต่ความเป็นเพื่อนก็ยังมีอยู่
อ่าโอเคโอเคโอเค
เออเออเออยอมเขาหน่อยยอมเขาหน่อยยอม
ได้ได้ได้ โอเค
ใบจริงจังนิดนึง
งั้นก็แบบว่าพี่ถ้าพี่เช่พูดถูกพี่เช่ได้คะแนนถ้าผม
ใช่
เออ
พูดถูกผมก็ได้คะแนน
ใช่ใช่
เออเออเออ
ใช่ใช่
โอเคโอเค
ก็ช่วยกันนิดนึงเออโอเคนะ
ได้ได้
ช่วยดีไหมนะ
อ่ะขอยิงฉุบนะ
ครับผม
ยางยิงยาวเป้าเป่ายิงชุบ อ่า แจ็คกี้ครับ
ผมชนะผมชนะ
คุณชนะครับ
เลือกเลยครับ
ผมให้พี่เช่เลือกก่อนนะ
ขอบคุณให้เขาเหรอเฮ้ยนี่กันน้องเขารักเราขนาดนี้เลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ เขาเรียกซื้อใจเขาเรียกซื้อใจ
เออซื้อใจ
ซื้อใจให้ก่อนว่าแบบ
เออ
ผมจะใบ้พี่เช่ถูกแน่นอน
เออ
เออเออ
ผมผมผมจะไม่แกล้งพี่เช่
ใช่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  ใช่ใช่ใช่
เออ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 คุณเอาหมวดไหน
A กับ B ใช่ไหมฮะ
เออ พรุ่งนี้บอกพี่ด้วย
A ครับ
เอ
ครับ
อ่ะมายืนตรงนี้
ครับผม
อ่ะทั้งคู่เลย ปุ๊บเอียงเลยเดี๋ยวพอพี่บอกเริ่มสองนาทีคุณเอามือขวาหยิบขึ้นมามือซ้ายถือไม้เออไว้บนหัวแล้วเริ่มใบ้ได้ไม่ได้ข้ามได้นะ
ได้ครับ
ครับ
ตอบผ่านไม้ด้วยนะคุณผู้ชมนะฮะทอยไลท์ทางบ้านช่วยเชียร์นะครับ
ได้ครับ
พร้อม
พร้อมนะครับ
สองนาที
ครับผมสองนาที มา
นะ
มา
เดี๋ยวแจ็คกี้ยืนตรงนี้อ่าเพราะว่าเดี๋ยวดูลายกล้องเดี๋ยวมันไม่โอเคมาพร้อม
ครับ โอเคฮะ นี่นี่นี่กล้องอยู่นี่ใช่ไหม มา
สามสองหนึ่งเริ่มครับ
เอ๊บ เอ๊บ
ฮะ
ท่าท่าได้ท่าได้
เลิฟ
เออถูกครับไปครับ
เย้ เอไอ
แพ้พ่าย
เอไอ
แพ้ง่าย
ถูกครับไปครับ
เออเก่งนะ อาอีม
ทาครีม
เอ
ถูกครับถูกครับ
เอียด
เครียด
เอ้ย
เฮ้ยดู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 เฮ้ย
ไอออยอิ๋ว ไอออยอิ๋ว
อะ
ไร้รอยสิว
เฮ้ยดูครับดูครับไปครับโอ้โหเก่งว่ะ
อ่องอาอกอ่องอาอกอ่องอาอกเอ
ส่องกระจก
เฮ้ยถูกเลยโอ้โหใช้ได้ใช้ได้
้ย ออก E O E
เอออะไรนะ
ออก E O E
อ่าอะไรนะ
ออกออกออก
ออก
ออก E O
ดอก
เออ
E
อ่ะ
E O E
อ่ะ
ดอก
ออก E อ้ำอ้ำ
อ่ะเฮ้ยเอาเขาให้เขาดิโอ้โห
เอาข้าม อ๋ออ้ำ
เออ
แองแอด
แสงแดด
เออ
เออถูกครับไปครับเฮ้ยดีครับดีครับเหลือหนึ่งนาทีครับ
อิ๋วอิ๋ว
อิ๋วอิ๋วยังไง
คิ้ว
เอ
เอ้ยอิ๋วยังไงอิ๋วอิ๋วอิ๋วชอบอิ๋ว
อ เอาอาไอเอาอาไอเอาอาไอ
ชอบอิ๋ว
เอายังไง
เอาอาไอ
ไอ
เอาอาไอ
เร็วเร็วดิ
นอนสบาย
ไม่ไม่ไม่
เอาอาไอ
เราสบาย
เออ อะ
เอาอาไอ
เอา
ไม่สบาย
เอาอาไอ
ฮะ เอาอายอ่ะเอ้ย
เอาอาไอเอาเอาแบบเอาเอา
เอาอะไร
เอาอ่ะเอาอ่ะ
อาไอ
ข้ามครับ
ข้ามข้ามโอ้โหเอาอายเออ
อะ อุดอ่างอำ
จุดด่างดำ
ไอ้
เออถูกครับไปครับ
ได้จริง
เฮ้ย
อักอะออด
Dark spot
เอ
ไอ้ถูกครับไปครับไปไปกลับมาเร็ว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 เหลือสามสิบวิ
เอาเออเอาเออเอาเออ
power
เออ
เออถูกครับถูกครับถูกไปเร็วไปเร็ว
อ่องอ้ำอ่องอ้ำอ่องอ้ำ
อ่องอ่ำ
หมองคล้ำ
เอ้
ไอ้ถูกครับไปเร็วยี่สิบสี่วิไปเร็วเร็ว
ย
เอ
เร็วดิเร็วดิ้ไปดิไป
ย
อิ๋วไออิ๋วไอ
สิวใส
ไอ้ยัยยัยยัย
ผิวใส
ไอ้ถูกครับเฮ้ยเหลือสองคำสองคำเร็วเร็วเร็ว
เอ้ย เอาอาไอ
เอาอายไงเอาอายอ่ะ
เอาอาไอ เอาอะเอาแบบ
สิบวิแล้วเร็วดิ
เอาอาไอ
เออ
เอา
เอา
เอาเก้าแปด
เอาเอาอาไอ
เบาสบาย
เจ็ดเร็วเร็วเร็วเอาสุดท้ายเอาสุดท้ายเร็วเร็ว
ออก E O E
เอ้ย
ดอก
ออกออก E O E
เอ้ยเร็วสองหนึ่ง
บีโบบี
หมดเวลา
อ่ะ
อีโออี
โอ้โห โหเอาขอขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ยากจริงอะ
เก็บไว้ก่อนครับเก็บไว้ก่อน
ขออีกทีขออีกทีขออีกทีคำสุดท้ายขออีกทีพูด
ออก E O E
เออ
ออก อี โอ อี
เอาแล้วไม่ได้พูดซ้ำกันทำไมเรา
ดอก
ดอกอะไร E O E อ่ะ
E O
E O E รู้ไหม
อยากสลับพี่กันมากครับตอนนี้ <laughs> ได้เห็นว่าแบบ
เออ เออ
E O E
โอ้โห
เดี๋ยวพี่จะเข้าใจผม
เออเออเออเฮ้ยสุดยอดนะเก่งใช้ได้เอาอายอ่ะ
เอาไอ
เอาอะไร
เอาอายอ่ะ
เอาไอ
เลิศอ่ะเลิศเลิศ
ไม่รู้สักที
นี่เขาทำท่าแบบเอาอายอ่ะเออ
เออ โอ้โถ
ดอก
คุณนี่ไม่รู้ได้ไงเนี่ย
ข้อนี้อะไรครับ
อ่ะอยากรู้ไหม
อยากรู้ครับ
อ่ะอยากรู้
ดอกพีโอนีอ๋อโอ้และ E O E ด้วย
อีโออีอ่ะ อี โอ อี อ่ะ
ยาก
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 นะครับโอ้โหทำไม่ได้เกือบครบขาดแผ่นป้ายเดียวนะครับ
ขาดอันเดียวครับ ตาแล้วน่ากลัวมาก
โอกาสของเราแล้ว ช่วยน้องเต็มที่นะ
ได้ครับได้ครับ
เกมอะไร
เออ เกม อะไร
เอ็ม อาร์ ไอ
เอ็ม อาร์ ไอ
เอ็ม อาร์ไอ
เอ็มอาร์ ไอ
ออกเสียงอเหมือนเดิมนะ
ครับผม
หรืออยากเปลี่ยนตัว
อ๋อแล้วกันครับอ๋อได้ได้อ๋อ
อ๋อ อ๋อนะพร้อมนะแจ็คกี้เขาเกือบเต็มนะเราเอาให้ได้เต็มนะสองนาทีครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วลุย ผิดด้านผิดด้านผิดด้าน
ผิดด้าน แองแอง
แข็งแรง
เย้บอย
ถูกครับ ไปเลยแข็งแรง
ผัวอูโห
เฮ้ ยฟาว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 เปลี่ยนคำเปลี่ยนคำเปลี่ยนคำเออเออเออ
อัก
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 ฮัก
ถูกครับ
อึมเอว
อึมเอวอึมเอว
อึมเอว
เออ
ซึมเร็วซึม
อึมเอวเ
เออถูกถูกถูก
เร็ว
ออ
ถูกถูกโอ้ยแจ็คกี้ใช้ได้เว้ยไปไปไป
เร็วเร็วเร็ว เอียนอุ้ม
เนียนนุ่ม
เย้
เออถูกครับไปเลยโอ้โหนิ่งมานิ่งๆ
แฮ่แน่
เอื้องอ่ำอาง
เครื่องสำอาง
เอ้ยสบายสบาย
อันนี้อันนี้อันนี้อาร์ชอันนี้อาร์ช
เอ้ยโอ้ยค่อยๆไป
อดเออัม
กดเซรั่ม
อด
เฮ้ย
อด
หยดเซรั่ม
เอ
เอ้ยโอ้ยมาเฮ้ยแล้วต่อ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 ดีใจอะไรเหรอ
อ้า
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 อ้าอะไรเรา
อ้า
อ้าอะไรเรา
อ้า
อ้าฟิว
อ้าว
ฟ้า
เออดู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 โอ้โหนิ่งมานิ่งนิ่ง
อ้าเอ อู
รู
อู
เฮ้ยไม่ใช่รู
อู
ซู
เฮ้ยไม่ใช่ดิทำท่าได้ทำท่าได้
อันนั้นสวนสัตว์เปล่าอู
พู
อู
ซู
อ
งู
ู
งูเฮ้ย
รู
อู
ไม่ใช่ ทำท่าได้คุณทำท่าไดู้
อ
ฟู
อู
เฮ้ยไม่ใช่ฟูไม่ฟู
ฟู อะไรอ่ะ
เออ
อู
เออเออเนี่ยเนี่ยดูท่าดิดูท่าเฮ้ยโอ้ยโอ้โหนี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยแบบเนี่ย
อู
พู
เฮ้ยไม่ใช่ผู
ข้าม
ข้าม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 
ข้ามครับ อ่อนโอน
หย่อนโยน
เฮ้ยยี่สิบ
อ่อนโยน
เอาเดี๋ยวดูครับดูครับยี่สิบวิแล้วเร็วเร็วเร็ว
หย่อนโยน พูดผิด ออยแอง
รอยแดง
เออดูครับไปครับ
เออ อัมเอออัน
น้ำบวน
เออดูครับ สิบวิสุดท้ายไปเร็ว
เอีย
เยี่ย
เออ
เออ
เอีย
เอีย
เคลียร์
เออเออ
เคลียร์ดูครับไปโหเอีย เร็วสองวิ
อ่างไอ
กระจ่างใสกระจ่างใส
เออดูครับหมดเวลาครับโอ้ยเหลือแผ่นสุดท้าย โอ้ยไม่แผ่นสุดท้ายดิเหลือคำหนึ่ง
ให้ผู้ชมทางบ้านไปแต่อันนี้อ่า
อ่ะใบสิโซนไหนคุณอยากได้โซนไหน
ตอนนี้โซนนี้ยังไม่ได้พูดเลยตัวนี้
โซนนี้อ่ะโซนนี้
อ่ะโซนนี้อ่ะคนไหนคุณเลือกได้เลย
คนไหนดีอ่ะ
คุณเลือกได้เลย
มา
อ่ะขอไมค์หน่อยอ่ะได้ได้นะ มีมีไมค์ไหมเดี๋ยวทีมงานเอาไมค์ให้อ่ะ
ได้ฮะ
ใบให้เขาหน่อย ออกเสียงอนะ ไม่เอาไปแบบไปกินนะเอียอืมเกือบเลยออกเสียงดีๆ ไป
อิ๋วออ้า อิ๋วออ้า
อิ๋วอาอ้า
อ อิ๋วออ้า
อิ๋วออ้าง
อิวออา
อิ๋วออ้าอิ๋วออ้า
เออเออ อิวออาอิวออาอะไรอ่ะ
หิว
ผิวออร่า
เออ
เออ
เออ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 
ขอบคุณครับ
เออเออแต่คุณยังไม่ได้คำหนึ่ง
อ่า
นี่ของผมเลย
เออเออเอออันนี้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  อันนี้ อ่ะอ่ะ อ่ะใครดีใครดี อ่ะมาเอาไม้เอาไม้ให้น้องหน่อย อ่ะคำนี้นะคำนี้นะโอเค นี่ไงมาเลยอ่ะให้แจ็คกี้เขาหน่อยอ่ะ
เหมือนผมชัวร์
เอาเอาเอาใบเลยเหรอคะ
เอาใบใบใบ
อู
ใช่ไหมอู
เออเหมือนกันเลย
อู
อู
อูม
อูมไม่ใช่อูม
อู
อูม
อู
ไม่ใช่
อะไรนะ
อู
อู อูเนี่ย
เออ
อู
เออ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 
อู อู คู
เออ่
อา
โอ้โห
เออแล้วพี่เช่
ไอ้นี่ไอ้นี่เขาว่า
อูอู
เออเออ
บอกแล้วอู
อย่างเงี้ยผมก็แบบงงเลยอะ
ไอ้นี่เขาว่ามาคูแบบผู้ชายแบบคูคูไง
อู เย็นไงคู
อ่า
เออผู้ชายแบบคูคูไงนี่เขาหนาวไงหนาวเลยรู้เออ
เย็น
อ๋อคู
เพราะนั้นนะฮะแจ็คกี้ไม่ได้สองคำนะครับเช่ไม่ได้คำหนึ่ง
ครับ
ในเกมเกมนี้ปอเช่ชนะไป นะครับหนึ่งคะแนนครับ
ยอด
ขอบคุณครับ
สุดยอดมาก
เออเออเออ
ขอบคุณที่เต็มที่ครับผมขอบคุณที่เต็มที่ครับ
ครับผมครับผม
เราขอนะครับตะกร้านะครับในเกมที่หนึ่งนะครับมานับหน่อยนะครับ
ขอบคุณครับ